ฮึบโอ้โห ยังดุยังดุ เอาละสิกดเต็มแล้วผู้ชม ไม่เลี้ยงแล้วรอบเนี่ย นี่ ฮึบ โอ้ย ดุดุ มีไหม มีทรงมีสัญญาณไหม แรงตัวเองล้วนๆ จะรอดหรือเปล่า รถไถมาด่วนๆครับเอาไง ไม่มา อึ๊บ ส่งไปเลยลูกพี่ส่งมาเลย เออต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้เอาไปเลยอีกอีกอีกอุ้ยหมดก่อน มาแล้วครับพี่หลง รอดไหม จับตาดูนะฮะ โอ้ยอย่างลื่นอ่ะ ตอนรับนะฮะเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS กับผมทินธรรมนิต หลง M6 ปั่นมาแล้วท่านผู้ชม โอ้ย สุดจัดแล้วครับการนี้อึ๊บ เอ้า มีอะไรใส่ให้หมด เดี๋ยวมาดูทริค โอ้พี่ เราบอกว่าไม่ขนามือ ยังไปต่อได้ฮะ โอ้ถ้าหกล้อมาดิ ลื่นจัดนะครับ ในพื้นที่บริเวณตรงนี้ ไป กับภารกิจในการขุดลอกอ่างเก็บน้ำ ที่เขื่อนครับ เขื่อนแสนตรี4แม่ฝนมาเมื่อคืนยังหนักเลยนะ1 ชั่วโมงเต็มครับ อ่ะ10 ล้อผ่านไป เดี๋ยวมาดู6 ล้อครับจะไหวไหมพุ่งไหม หรือจะเลี้ยงรอบมา โอ้ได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 ้ ขอพุ่งขอพุ่งพุ่งเต็มลำ ฮึบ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  หมด ออกเกียร์สองหรือเปล่าเนี่ย เอา ยังมีอีกรอบนึง พี่แกไม่ส่งนะครับ เลือกที่เลี้ยงรอบมา หมดอีกแล้ว ฮึบ นี่ หมดเต็ม ฮึบโอ้ย ยังดุยังดุ เอาละสิกดเต็มแล้วผู้ชม ไม่เลี้ยงแล้วรอบเนี่ย นี่ ฮึบ โอ้ย ดูดู มีไหม มีทรงมีสัญญาณไหม แรงตัวเองล้วนๆ จะรอดหรือเปล่า รถไถมาด่วนๆครับเอาไง ไม่มา อึ๊บ ส่งไปเลยลูกพี่ส่งมาเลย เออต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้เอาไปเลยอีกอีกอีกอุ้ยหมดก่อน แม่ หมดคาเนินพอดีพอดี เอาละสิเฮ้ยโอ้ เด็ดเด็ดเด็ด ว้า จังคักเด้อ รอบหน้ามาบ้านนอก <laughs> นี่ขนาดยางเก้ายังทันนะผู้ชม เดี๋ยวมาดูยางแปด ยางแปดมาไหม เอา ต่อไปนี่ ดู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  โอ้ทางนี้นี่วัดใจเลยแหละครับ โอ้เดี๋ยวพี่ใหญ่ขอลงก่อน เดี๋ยวเพิ่งพุ่งมาเด้อ ห่วย โอ้นี่ที่หลบเลย มีที่เบียงอยู่ จับตาดูผู้ชม รอดไหม ใจใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ส่งมาแล้วฮะ โอ้โห โอ้ เอานี่รอดเฉยว่ะ ยางแปดไหม เด็ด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  โอ้สุดจัด ไปยายไปเลยไปฝั่งนี้ อ๋อยายกลัว เอา อย่างมันเลยครับ โอ้ ภารกิจสุดหิน ดินลื่นๆ ยายมานี่ยายไปนี่ยายไปฝั่งนี้ มันเขาจะแอบนี่ยายไปฝั่งนี้ ยายลงไปเลย เออซ้ายไปเลย เอา เรียบร้อยครับในคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าครับลาแล้วครับผมสวัสดีครับนู่นข้างในยังมีซานี่คอยรับดินให้อยู่ครับไม่ต้องห่วงฮะ ส่งดินให้ถึงยอดครับ ตามไปสุดซอยไปเลย